คุณผู้ชมมาดูนะคะ หลายคนพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นทุกขลาภหรือเปล่า ถูกรางวัลที่ 1 30 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้หลายคนก็พูดถึงเสี่ยปาน คนที่เราพูดถึงอยู่ เสี่ยปานเขาก็เลยออกมาบอกว่าจะให้ข่าวครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็จะขอปิดตำนาน หลังจากที่ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ พร้อมกับมีการสั่งเสียนะคะ พูดถึงเรื่องของงานทรงงานศพด้วยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราไปตามตัวเสี่ยปานนะคะ ไปร่วมพูดคุยกับเสี่ยปานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองบ่อ อยู่ที่ตำบลหนองหานอำเภอหนองหานที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชม ไปพูดคุยกับเสี่ยปานนายยงยุทธแก้วสวนจิกอายุ 45 ปีนะคะ ถ้าเกิดจำกันได้ก็คือ 6 ปีที่แล้วเนี่ยเสี่ยปานถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 30 ล้านบาทนะคะ ต่อมาตอนนี้ก็เกิดอาการป่วยหนักหลายโรค ก็เลยตัดสินใจขายสินทรัพย์ทุกอย่างทิ้ง แล้วก็เตรียมแบ่งทรัพย์สินให้กับพี่น้องแล้วก็ลูกชาย ทีนี้มีการเขียนพินัยกรรมไว้แล้ว เสี่ยปานเขาก็ตัดพ้อนะ บอกว่าไม่อยากจะตาย เพราะว่าลูกชายเนี่ยยังเล็ก แต่เนื่องจากป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานนะคะ จะรีบทำอะไรก็รีบทำ จึงต้องมาอยู่ใกล้ๆพี่สาว โดยช่วยพี่สาวเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็คอยให้พี่สาวเนี่ยเช็ดแผลให้ค่ะ อันนี้เขาเปิดเผยอย่างนี้นะคะ ช่วยกันดูแลกันนะคะ พี่สาวกับน้องชายวันนี้เขาบอกว่าอยากจะแจ้งสังคมให้รับรู้ หลังจากที่ปิดมานานเรื่องของอาการป่วย ขณะนี้เนี่ยป่วยด้วยโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งทวารหนักระยะสุดท้ายนะคะ ส่วนสาเหตุที่ต้องบอกหลังจากปิดมานาน เพราะว่าหลังเป็นข่าวออกไปเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงว่าทำไมเป็นโรคหัวใจแล้วไม่ไปรักษา ก็เลยอยากจะบอกว่านอกจากป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วก็ยังมีโรคมะเร็งทวารหนักระยะสุดท้ายนะคะพร้อมกับเปิดโชว์รอยแผลผ่าตัดให้กับผู้สื่อข่าวดู ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยไปหาหมอ หมอบอกว่าไม่ทันแล้วนะ มะเร็งมันลามไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นระยะสุดท้ายแล้วด้วย หมอประเมินว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน1 ปี เสี่ยปานก็เลยเปิดใจบอกว่าสาเหตุที่อยากเปิดเผยให้สังคมรับรู้เนี่ยใครเองก็คงจะสมน้ำหน้าผมก็ตาม ความจริงก็คือความจริงผมจึงอยากจะบอกว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาคงไม่ทันแล้ว แต่ก็มีหลายคนนะให้กำลังใจ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ผมก็ขอให้ท่านเนี่ยจงร่ำรวย ส่วนคนที่ด่าผมก็ขออโหสิกรรมให้ การสัมภาษณ์ครั้งนี้คุณผู้ชม การสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยผมขอสัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายนะ ผมขอหยุดให้ข่าว ปิดตำนานเสี่ยปาน 30 ล้านบาทในวันนี้เลย ขอให้ผมได้พักผ่อนใช้ชีวิตตามสบาย หากยังมีชีวิตอยู่ก็จะพาลูกไปเที่ยวนั่นเองนะคะเขาขอปิดตำนานเสี่ยปาน 30 ล้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่อาจจะได้เห็นข่าวคราวของเสี่ยปานที่เราจะนำเสนอหลังจากนี้เขาก็ขอใช้ชีวิตอยู่ตามการพักผ่อนตามสภาพของเขานั่นแหละค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันนะคะ เพราะว่าคนก็รอติดตามกันเรื่องนี้นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตในครั้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของลมหายใจนะ ตอนนี้มีลมหายใจอยู่อยากจะทำอะไรก็ต้องรีบนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ